นี่ก็สิเป็นช้างทุกคนเลย ช้างที่ย่าแม่คำเภาหรือว่านางลาวเพิ่นได้ขี่ช้างอันนั้นเดินทางเพื่อมาสำรวจเนาะ นี่เนาะ กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนนะ ที่เข้ามาติดตามรับชม อันมื้อนี้ค่อยกับบ่ทันได้ขึ้นป่าทุกคน ลาว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องออกไปเบิ่งกกคำเป้ ออกไปไหว้ขอพรนั่นแหละปีนี้ก็ปี2024แล้วนะ แนวเลอมันบ่ดีก็ขอพรนำเพิ่น แล้วก็สิออกไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ากกคำเป้มันเป็นแนวเลอนะ แล้วก็สิเล่าประวัติความเป็นมาพร้อมทุกคนเลย ไป กกคำเป้ก็สิอยู่ฟ้าทงฟ้านั้นทุกคนเลย ไปเป็นแนวเลอก็ติดตามมาส้มน้ำเดียวนะ เอาทุกคนเลย เฮาก็ตอนนี้เฮากำลัง ทางมาฮอดทางสามแยก ทางนี้ ขึ้นไปตลาดขึ้นไปบ้านเล่า ทางนี้เอากกคำเป้ เซ็ต โอ้ทางคักอะเนาะเขาเฮ็ดใหม่ บรรยากาศกันเลยทุกคนเลย แต่เก้าเขาเจ้า บ่ได้เฮ็ดโขได้ทุกคนเลย แล้วทีนี้เขาเฮ็ดโขใช่แล้วนะ คักขนาดเลย ค่อยก็ บ่ได้ค่อยอยู่บ้านในแต่เก้าก็ได้ โอ้ นี่ คักขนาดเลย ทางแดงเอาไปเซอร์ อ๋อทางเลิศแหละ ทางแดงนะอ๋อทางบนวะ ทางไปหน้าเขาเนาะ ทางไปหน้าเอ็ดพักแต่วันนี้นะ บายแล้วเขินคนนะ เอามาฮอดแล้วทุกคนเลย โอ้เขาหมายอันนั้นแล้วแสดงว่า บุญเขาจะฮอดแล้วนี่นะ เขาหมายบ่อนอันนั้นเลย บ่อนไข่เคิงเลย โอ้กองสั่นเลยทุกคนเลย เอามาฮอดแล้วบัดนี้ก็ เดี๋ยวสิเอาเตรียมเครื่องก่อน เข้าไปไว้แล้วก็ไว้แล้วก็สิ นางโคบ และนางเล่าประวัติทุกคนเลย นางเล่าประวัติความเป็นมานะของโกคำเปนะคนเดียวเข้าก็สิขึ้นไปไว้ก่อนเนาะ เอาดอกไม้มาทุกคนเลย ธูปเทียนขันห้านะ ค่อยก็ยังบ่เคยมาไหว้เขาขึ้นไปไหว้อยู่เทิงกันจัก เขาเจ้าน่าจะขึ้นไปไหว้อยู่เทิงทุกคนแต่ค่อยก็ยังบ่เคยเอามาไหว้นะเก่ามันบ่ได้ค่อยไม่เคยเลยนะ แต่อยู่ในบ้านแต่ มาบุญก็ไม่แต่มาอยู่แต่พุทธแล้วก็บ่ได้เข้ามาใกล้เลยทุกคน เดี๋ยวเฮาสิได้แต่ง เทียนกับดอกไม้ทุกคนเลย ดอกไม้กับขันห้าทุกคนเลย ดอกไม้ห้าคูแล้วก็ เทียนห้าคูนะ เอาแต่งเลย ตอนนี้ค่อยก็ได้ กราบไหว้สักการะบูชาแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็วันนี้ค่อยก็สิได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่ง มันเป็นแนวเลยแล้วก็สิได้ เล่าประวัติศาสตร์ไปพร้อมนะทุกคนมีพระคนเลย แล้วก็ มีอันนี้ก็เป็น จักเขาเจ้าเอิ้นเพิ่นว่า เป็น จักแนวเลยค่อยก็บ่ฮู้เนาะแล้วก็มี พระองค์หนึงแล้วก็ มีชื่อของ พญาแม่คำเภาทุกคนเลย ที่เพิ่นได้ เดินทางมาเนาะทุกคน เดินทางมาพักเซาอยู่นี่ละ ก็มีหลายคนอยู่ในทุกคนที่ออกมา ไว้ขอพรเนาะเพราะว่าก็บ่ได้มีแต่ค่อยได้ นี่อันนี้ก็เพิ่ง น่าจะประมาณ 2-3 มื้อหลังนี่แหละทุกคนมี มะแก้วมังกร ทั้งมะแตงมะส้มเพิ่นแล้วทุกคนนี่ ธูปทันเทียนแต่ละอันก็มีหลายคนปะนะ เจ้าก็นี่มีไฟได้ทุกคนเพราะว่า ต่อไฟมาเพราะว่าแต่ละปีก็ได้เฮ็ดบุญทุกคนเลยก็ บุญนี่ก็ สิประมาณเดือนหน้านี่แหละทุกคนเลย ก็บุญกกคำเปนี่แหละ ข้อยก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคันว่ามื้อเลิกใกล้ๆเขาเตรียมจัดงานเดี๋ยวค่อยสิได้ออกมาถ่ายให้เบิ่งแล้วก็สิให้ทุกคนมาลิ้นมาเที่ยวนำเนาะทุกคนเลย ข้อยก็มันบ่แน่นอนนะแบบวันที่มันก็ได้ นี่ก็ สิเป็นช้างทุกคนเลย ช้างที่ ย่าแม่คำเภาหรือว่า นางลาวเพิ่นได้ ขี่ช้างอันนั้นเดินทาง เพื่อมาสำรวจเนาะ นี่เนาะ เอาเดี๋ยวค่อยสิ ถ่ายให้เบิ่งนี่ช้างมีช้างอันเนี้ยมันสิพิเศษกว่าหมู่ทุกคนเพราะว่าเป็นช้างที่แบบง่ามีคือหมู่นะ ง่าสิเป็นแบบง่าเกี่ยวกอด นะ สังเกตเบิ่งแต่ ง่าช้างนะ เดี๋ยวค่อยสิถ่ายเพื่อเบิ่งแล้วค่อยสิไปนั่งเล้าอยู่ อันอยู่ศาลา นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็น ต้นคำเป้นั่นแหละทุกคนเลย นี่เนาะทุกคน นี่ก็สิเป็นต้นคำเป้ ต้นคำเป้นี่ ตัวแม่มันน่ะตายแล้ว ที่เป็นช่องงามปกขึ้นมานี่ก็สิเป็นนางมันทุกคนเลย แบบ ลูกมันน่ะนะที่มัน ช้างมาเย็บละมันบ่ตายนะทุกคน มันละแบบหล้มลงไปละ แม่มันน่ะตายแล้วมันป่งยอดขึ้นมาใหม่น่ะนะ อันนี้ก็เลยสาเหตุที่เขาเอิ้นกกคำเป้นะ ว่าแล้วก็แบบจะคือเดียวกับคนแบบรถ คน เจ็บคนแล้วแบบมันเป้น่ะนะก็จะคือนั้นแหละทุกคนเลย นี่เนาะ ศาลาใหญ่ ก็สิมีพระองค์ใหญ่อยู่องค์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง
ถอดเกิบมันจะโต
นี่ ก็สิมีพระองค์ใหญ่องค์หนึ่งทุกคนเลย ฝั่งนี้สิมีศาลาใหญ่ แล้วก็คุณจะ มี ศาลาของศาลเขาเอิ้นว่าศาล ย่าแม่คำเภาอะนะหรือว่านางลาวนั่นละทุกคนเลย ก็ฟ้านั้นก็สิเป็น ช้างของเพิ่น ก็วันนี้ค่อยก็สิได้มาเล่าประวัติศาสตร์ทุกคนเลย ก็ประวัติความเป็นมาของกกคำเป้นี่ก็ ต้องได้ ย้อนอดีตไปอีกทุกคนเลยย้อนไปตั้งแต่ สมัยของ เจ้า ต้นราชการของเจ้า อนุวงศ์ทุกคนเลยตั้งแต่พูดแล้วตั้งแต่ปีคศ1805ทุกคนเลย ตั้งแต่ข้าวแต่เก่า แล้วต้องได้ย้อนไปอีกว่า สมัยนั้นนะเขาเจ้าจะ แม่เป็น มีเมืองสำคัญสำคัญที่ปกครองแล้วก็ในนั้นก็มีวังอ่างคำทุกคน เมืองวังอ่างคำนี่ ก็เป็นหัวเมืองหนึ่งที่ว่าใหญ่ เป็นเมืองที่แบบว่ามีแต่ชาวผู้ไทยทุกคนเลยโดยบ่มีชาว เศร้าแบบชนเผ่าผู้อื่นมาแปรปนนะ เมืองวังอ่างคำนี่แล้วก็เขาเจ้านี่ บ่มีกษัตริย์ปกครองทุกคนนี่บ่มีเสือเจ้ามาปกครองนะ ในสมัยนั้นนะ แล้วก็ เขาเจ้าเนี่ยได้แต่งขันห้าขันแปดขึ้นไปขอนำเอาเสือสายกษัตริย์ทุกคนเพื่อสิลงมาปกครองเมืองวังอ่างคำนะ แล้วก็ หลังจากนั้นนางคำเภาหรือว่านางลาวทุกคนเลย แล้วก็ได้แต่งตั้งให้ลาวลงมาอยู่ เมืองวังอ่างคำ ตอนลาวลงมานี่ลาวก็ได้ตั้งครรภ์ลูกอยู่ทุกคน คันว่าลาวได้ลูกก็แบบให้ลูกลาวเนี่ยสืบเสือสืบสายละให้แบบปกครองเมืองวังอ่างคำเลยอะนะ แต่ว่า อันนางคำเภาหรือว่า นางลาวนี่เป็นคนเชื้อสายหลวงพระบางโดยแท้เลยทุกคน บ่แม่นคนผู้ไทยแต่ว่าเรามาปกครองนี่มาปกครองเมืองคนผู้ไทย แนวนั้นแหละค่อยไปถ่ายเอาก่อนมันจังเห็นว่า ค่อยก็น่าจะเกี่ยวพันกันทุกคนเพราะว่า บ้านค่อยนี่ก็มี ประวัติศาสตร์หลายเด้ทุกคนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ แบบบูฮานนะ แล้วแบบที่ค่อยไปถ่ายเอาก่อนนี่ก็ด่านถ้ำพระบาง ก็ สาเหตุที่เขาเอิ้นด่านถ้ำพระบางก็ย้อนว่ามีพระ ที่มันเป็นพระแบบ เป็นพระคือกับหลวงพระบางเนี่ยนะ คือเด็กกับสางอยู่นี่แหละถ้าผู้เลิศที่เคยไป พระธาตุนางลาวก็น่าจะเคยเห็นสางที่แบบ ลักษณะแบบนี้นะ และ วันนี้ก็ นางคำเภา เพิ่นได้ลงมาปกครองหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้ ขี่สางง่าเกี้ยวกอดตัวนี้ล่ะ ออกมาสำรวจทุกคนออกมาสำรวจดินแดนแคว้นเพื่อจะ แบบบ่อนที่เราปกครองนะ เราก็ได้มาสำรวจมาฮอด บ้านนาปอดนี่แหละทุกคนบ้านที่ก้อยนี่ล่ะ เราก็ ขี่สางฮอนนี่เนี่ยเราก็ได้มาพักอยู่นี่ทุกคนเลย แล้วก็ เราก็ได้มาพักอยู่นี่น่ะ บังเอิญสางละสางตัวนี้น่ะได้มาเหยียบกกคำเป้ตัวนี้แหละ ได้มาเหยียบกกขามตัวนี้ล่ะกกขามละหักเป้ลงไป ละกกขามนี้มันบ่ตายทุกคนเลย มันละก็เลยโป่งงาโป่งง่อยขึ้นมาคือเก่า อันนี้นะมีเขียนในประวัติศาสตร์ทุกคนเพราะว่า กกคำเป้นี่มันก็สิได้เชื่อมโยงกันกับพระธาตุนางลาวคือกันทุกคน หลังจากนั้นก็ได้เดินทางมาพักอยู่นี่แล้วก็ได้เดินทางไป ขึ้นไปวิระต่อทุกคนได้ขึ้นไปเมืองวังอังคามต่อ นี่แหละขึ้นไปนี่ก็สิเป็น เลาะขึ้นไปเสื้อตีนผู้สังแห่นี่ก็ห้ามไปใส่ เมืองวังอังคำเมืองวิระบุรีนั่นแหละ ประวัติความเป็นมาก็ ว่ามันเป็นแนวเลอเนาะกกคำเป้กับมันเกี่ยวพันกันแนวเลอกับพระธาตุนางลาวนะก็ประวัติความเป็นมาก็เป็นนี่แหละทุกคนประวัติความเป็นมาก็ ค่อยก็เล่าเรื่องบ่เก่งไปเลยทุกคนเลย เว้าห้อยประวัติศาสตร์ก็ได้ ก็กกคำเป้นี่ก็ตั้งอยู่กลางทุ่งนาทุกคนเลยแล้วก็หน้าตรงนี้ก็เขาเจ้าก็ เอิ้นกกคำเป้เลยนะ นี่ ทุ่งนาอ้อมเลย อีกประมาณเดือนหนึ่งทุกคนเลยนี่ก็ เดือนสองนี่บอกยังประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเขาเจ้าก็สิได้ อัน ได้เฮ็ดบุญทุกคนเลยเพราะว่าแต่ละปีนี้บุญเฉลิมฉลอง งานบุญโกคำเป้นี่จัดขึ้นทุกๆปีทุกคนเลยจัดก็จัดอยู่ทุ่งนาในนี้เลยนี่ ก็คักได้แสงไฟตูเทคเต็มเบิด กลางเว้นก็คนตีก็ตีกลองบึ้มบึ้ม ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเป็นมื้อใดกันแท้นะเพราะว่า มื้อค่ำมื้อวันมันก็ บ่ค่อยตรงกันนะทุกคน ข้อยก็ บ่รายละเอียดบ่ได้นะคันว่ามื้อเริ่ม มื้อเขากะเกมเดี๋ยวค่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งนะ นี่ละ ประวัติความเป็นมาก็ได้ นี่เนาะทุกคน ช้างก็มีลักษณะแนวนี้แหละเป็นง่าเกี่ยวกอด แล้วก็อยู่ข้างก็จะเป็นศาลย่าแม่คำเภา แล้วก็อยู่ทางหลังมันเป็นหัวพวนนะก็สิเป็นโกคำเป้ ก็โกคำเป้นี่ก็โอ้อายุนี่ก็หลายได้ทุกคนแต่ว่า มีใหญ่ทุกคนเลย ตั้งแต่ค่อยเห็นตั้งค่อยเกิดมากับกกขามกกนี้นี่ที่แบบมันโป่งงาโป่งง่อยขึ้นมานี่ มีเยอะเลยทุกคนเลย หาตัวแม่มันน่ะ แม่กกคำเป้นี่จะว่าเยอะทุกคนเลยแต่ว่าลูกมันนี่ค่อยเห็นมานี่ ซ้ำเลิกยังซ้ำเก้าอยู่นะ ตัวมันเป็นสองงานมาเลย อายุนี่ก็ โอ้ตั้งแต่ข้าวประวัติศาสตร์เนาะก็ยังซ้ำเก้าอยู่ได้มีเยอะเลยได้ ก็ บางคนก็ออกมาไหว้พระขอพรเพื่อให้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะเอามาไว้อยู่นี่ก็สิเป็นแบบขอลูกขอเต้าอะไรอย่างก็มาขอได้เนาะทุกคน ก็สมดังปรารถนาหลายคนอยู่ได้ ถ้าเฮามีใจศรัทธาพ่อก็เพิ่นก็สิให้ได้คันว่าเฮามาขอแล้วแบบ บ่เชื่อบ่มีใจศรัทธาก็ แล้วแต่บุญวาสนาเพื่อมันนะ นี่เนาะพระ นี่เนาะลักษณะของ ง่าช้างก็ได้
ง่ายอยู่แล้ว เออเอ็ดสามมาพูดคือ
บ่อนจัดงานนี่คักขนาดเลยเด้อทุกคน งานบุญเฉลิมฉลองงาน ງານບຸນສະເຫຼີມສະຫຼອງບຸນກົກຄຳເປ້ນີ້ນະ ແບບທົ່ງນາ ເຮີໜ້າເຮີນີ້ແຫຼະ ເຂົາຊິເຮັດແບບວົງເທັກ ວົງດົນຕີເຂົາລົງຫັ້ນນະ ເຕັມເລີຍນີ້. ກະຢູ່ນີ້ກະເປັນບ່ອນແບບ ບ່ອນສັກກາລະບູຊາ ບ່ອນສັກສິດຂອງບ້ານນາປອດທຸກຄົນເອີຍ. ມັນກະມີບ້ານຂອງຊາວບ້ານນາປອດນີ້ແດ່ ແລ້ວກະຊິມີບ້ານໄຊໂພນສິມ ແລ້ວກະບ້ານອ້ອມໆຂ້າງນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າໃນມື້ງານບຸນນີ້ ຄົນນີ້ເຕັມທົ່ງນານີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ຄົນກໍໄດ້ ເພາະວ່າຫຼາຍບ້ານມາໂຮມກັນ. ຕອນທຳອິດ ຕອນຕະເກົ່ານີ້ຄົນມາຫຼາຍເດ້ ມາກາບມາໄຫວ້ນີ້ ຕອນຊ່ວງເຂົາມາຄົ້ນຫາປະຫວັດ ແລ້ວມາເຫັນຊ່ວງທຳອິດນີ້ນະ ຕອນປີທຳອິດທີ່ເຂົາເຈົ້າມາເປີດວ່າຢູ່ນີ້ເປັນຮ່ອງຮອຍປະຫວັດສາດຂອງກົກຄຳເປ້ນະ ຄົນມາແລ້ວຂໍພອນກະຖືວ່າໄດ້ສົມດັ່ງຫວັງ ປະສົບຄວາມສຳເລັດ ແລ້ວກະຄົນກະມາແບບລົດນີ້ ໂອ້ ມີຂາດສາຍ ແລ້ວກະມີຄົນມາແບບມາເຝົ້າມາເຮັດພີລະຄັ້ງແນ່ແຕ່ລະມື້ນະ. ແຕ່ວ່າຄູ່ມື້ນີ້ຄົນແບບກະຄືວ່າແຫຼະ ມັນສະຖານທີ່ເລີ່ມມັນໃໝ່ ກະຄົນກະນິຍົມ ແລ້ວກະເຫິງໆໄປ ເຂົາເຈົ້າກະເຮີຍໄປໄດ້. ຄືໃນທຸກວັນນີ້ກະອາດຊິມີແນວຢູ່ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົານີ້ກະຊິມີອັນແບບຫຍັງລະ ວັດມະຫາໂຊກ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກະຄວາມດັງນີ້ຈະອາດຊິສູ້ວັດມະຫາໂຊກໄມ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນກະບໍ່ໄດ້ມີແບບບ່ອນທີ່ແບບເປັນເອກະລັກປານໃດນະ ມີແຕ່ຮູບປັ້ນຊ້າງນີ້ກັບກົກຄຳເປ້ນີ້ ມັນກະບໍ່ຄ່ອຍດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າພວກຄົນເຂົາເຈົ້າທີ່ມີຈິດໃຈສັດທານະ. ຄັນວ່າມີຄືກັບເວລາມີພະທາດນາງລາວ ແນວນັ້ນນະ ເປັນບ່ອນທີ່ລາວຢູ່ປະຈຳນະ. ນີ້ເປັນບ່ອນພຽງແຕ່ລາວໄດ້ເດີນທາງອອກມາສຳຫຼວດສາຍພູສັງແຮ່ຊື່ໆ ລາວກໍໄດ້ເດີນທາງມາພັກ ວ່າແລ້ວກໍພັກເມີຍ ພັກສາງ ພັກເຊົາຂອງຄາລາວານນະ ລະມາພັກຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນກໍເດີນທາງຂຶ້ນສາຍພູສັງແຮ່ ໂອ້ ໄປວິລະພຸ້ນແຫຼະ ກັບເມືອງວັງອ່າງຄຳນະ. ກະງານບຸນກະມາໄດ້ຫຼາຍທາງເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ກະຊິມາທາງພີ້ກະຊິເປັນບ້ານໄຊໂພນສິມເນາະ ບ້ານໜອງຫີນ ເຂົາເຈົ້າກະຊິມາທາງນີ້ ແລ້ວກະມີອີກກະທາງບ້ານກຸແຄນກະຊິມາທາງນີ້ໄດ້ຄືກັນ ເພາະວ່າໄປນີ້ກະຊິເປັນບ້ານກຸແຄນນີ້ ບ້ານກຸແຄນ ຊ່ວງນີ້ບ້ານກຸແຄນສອງຫ້ອງຫັ້ນນະ. ແລ້ວສ່ວນທາງບ້ານນາປອດນີ້ຊິອອກມາທາງນີ້ ແຕ່ວ່າແຕ່ເກົ່ານີ້ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນເຮັດໂຂເດ້ທຸກຄົນ ລະເຂົາເຈົ້າຫາກະເຮັດໂຂປີແລ້ວນີ້ ມັນກໍເລີຍສະດວກສະບາຍແດ່ນະບັດນີ້. ບ້ານນາປອດ ຕະເພິ່ງ ນາຍ້ອນເນາະ ບ້ານບຶງນີ້ກະຊິມາທາງນີ້ ຫຼືວ່າຊິເປັນກູຫີນເນາະ ກູຫີນກັບບ້ານນາງນ້ອຍ ຄົນແຖວເມືອງນີ້ ເຂົາເຈົ້າກະຈະມາທາງນີ້ນະ. ກະທາງມາກະມີຢູ່ສອງທາງນະທຸກຄົນ.
เอา วันนี้กะสำหรับคลิปนี้กะบ่ได้มีเพิ่นหลายเด้อทุกคน กะพาทุกคนออกมาเบิ่งกกขามเป้เนาะ กะฮ่องฮอยประวัติศาสตร์คือกันเนาะ อยู่บ้านข้อยนี่กะเป็นแนวเลอกะเล่า <laughs> กะมีม่วนไปเลยทุกคนเอ้ย เล่าเรื่องยังบ่เป็นไปเลยนะ กะสำหรับคลิปนี้กะสิได้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วทุกคนเอ้ย พบพ้อเดี๋ยวใหม่คลิปหน้าเนาะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮอบ่าวตี้นี่เด้อทุกคนเด้อ สบายดีเด้อ